ถ้ามีท่านเดียวเราก็จะมีท่านเดียวนะคะ โอเคหมดเขตไหม ที่คิดว่าตัวเองเต้นแบบเก่งที่สุดเลยเต้นเก่งมากๆแล้วต้องการจะขึ้นมาโชว์บนเวทีนี้ มีไหมคะ มีไหม โอเคเราได้แล้วนะคะสามท่าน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 พอแล้ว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 โอเคเราได้แล้วเด็กนักเรียนนี่ยังใส่กางเกงนักเรียนอยู่เลยนะ ใช่ป่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
คุณแบงค์
กายครับ
คุณกาย
ส้มค่ะ
คุณส้ม
พลอยค่ะ
คุณพลอยโอเคไว้มีเพลงหนึ่งเพลงที่มี่เคยร้องเอาไว้เมื่อห้าปีที่แล้วในคอนเสิร์ตใหญ่ ดนตรีนั่นคือชีวิตที่ ชีวิตก้าวไป เสียงเสียงที่สวยสดใส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กระเป๋าเป้จะวางก่อนไหมฮะหรือว่า มันมีอะไรในนี้เดี๋ยวมี่ขอดูหน่อย เขียนกลอนให้สาวเหรอ โอเคมี่ให้แบกแต่แบกข้างหน้า ดนตรีนั่นคือชีวิต จงหากใครไม่ผิดเมื่อชีวิตก้าวไปใครเต้นเก่งที่สุดจะได้ของรางวัลจากนี้นะคะ นั่นคือจิตใจที่สดใสเสรีเสียงปรบมือเป็นกำลังใจข้างล่างร้องด้วยนะ อย่าได้ใช้ดี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากทุก โอ้โห เต็มที่หรือยังคะคิดว่าเต็มที่หรือยังคะ ยังไม่เต็มที่ใช่ไหม ยังไม่เต็มที่ต้องส่งเสียงโห่เขาก่อนนะ ต้องเต้นให้เต็มที่กว่านี้เพราะว่าของรางวัลชิ้นนี้มี่ห่อเองมี่ห่อเองกับมือติดโบเองประดับเองทุกอย่างที่อยู่ชิ้นเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณต้อง จะถอดอะไรอีกไหมคะเนี่ย มันหลายชิ้นแล้วนะ มี่ขออีกเพลงได้ไหมคะเอาอยากอยากฟังเพลงอะไร อยากเต้นเพลงอะไรคะ
กินตับ
นี่คะมี่ร้องได้แค่คำว่าตับคำเดียวได้ไหมเพราะว่ามี่รู้แค่นั้นนะ แต่ว่าเต้นได้ใช่ไหมคิดว่าเด็ดที่สุดในชีวิตแล้ว
กี้ครับ
อะไรนะ
ยิ่งกว่าตุ๊กกี้
ร้องได้ป่ะร้องได้ป่ะใครร้องได้บ้างคะใครร้องได้บ้างช่วยมี่ร้องหน่อยใครร้องได้บ้างคะ งั้นมี่ร้องแค่ตับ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 นะโอเคไหมหนึ่งสองสามตับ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  ตับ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  พอแล้วน่าเกลียดอะ โอเคพอเท่านี้เพราะว่าเราเป็นเยาวชนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะโอเคมี่ขอโหวตตั้งแต่นี่คือเบอร์หนึ่งสองสามสี่เบอร์หนึ่งค่ะใครให้เบอร์หนึ่งคะ เราจะวัดจากคะแนนนะเบอร์หนึ่งอีกทีนะ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ โอเคงั้นแสดงว่าระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ใช่ไหมงั้นเบอร์หนึ่งอีกทีได้ไหมคะ เบอร์สี่ค่ะ โอเคงั้นมี่ขอมอบให้เบอร์สี่แล้วกันนะขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะขอบคุณคุณทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอมี่แป๊บหนึ่งค่ะ Happy Christmas ค่ะ ขอบคุณมากค่ะโอเค ว้าว
ไหวไหมเธอเนี่ย